โหลทดสอบหนึ่งสองสามโหลเช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามฮัลโหลครับก็สวัสดีนะครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นนะครับเรามาติดตามกันเลยนะครับ ครับเรื่องที่คุณครูจะสอนสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คือการใช้ซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับชั่วโมงที่หนึ่งนะครับการใช้ซอฟต์แวร์เบื้องต้นชั่วโมงที่หนึ่งนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทเรียนนี้นะครับหนึ่งนะครับ อธิบายการใช้งานซอฟต์แวร์ประมวลคำได้นะครับอธิบายการใช้งานซอฟต์แวร์ประมวลคำได้สองนะครับเข้าและออกโปรแกรมประมวลคำนะครับเข้าและออกโปรแกรมประมวลคำจุดประสงค์การเรียนรู้เด็กๆไม่ต้องจดนะครับ อ่าคราวนี้นะครับเด็กๆมาดูความหมายของซอฟต์แวร์บ้างนะครับซอฟต์แวร์คืออะไรล่ะหมายถึงอะไรนะครับซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์นั่นก็คือนั่นก็หมายถึงชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับซอฟต์แวร์นั้นก็คือชุดคำสั่งนะครับหรือโปรแกรมนะครับที่ใช้สั่งงานให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อ่าให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์น่ารู้นะครับเด็กๆนะครับในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเรียนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมนะครับหลักๆด้วยกันนะสามโปรแกรมนี้นะครับที่คุณครูจะสอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสามโปรแกรมนี้นะครับเด็กๆลองสังเกตดูนะครับเด็กๆลองสังเกตดูซิสามโปรแกรมนี้เด็กๆเคยใช้หรือยังเด็กๆเคยเห็นหรือยังนะครับ บางคนอาจจะเคยใช้แล้วนะครับบางคนอาจจะเคยได้เรียนบ้างแล้วนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันนะครับ มาดูนะครับมาดูซอฟต์แวร์แรกก่อนนะครับซอฟต์แวร์แรกนะใช้ทำอะไรนะครับเด็กๆดูรูปสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปจานสีกับพู่กันนะครับอลองคิดสิครับ เคยใช้ไหมซอฟต์แวร์นี้นะครับซอฟต์แวร์นี้เคยใช้ไหมครับ ชื่อชื่อว่าอะไรนะครับชื่อซอฟต์แวร์นี้นะครับ อ่านะครับซอฟต์แวร์นี้ อ่าชื่อของเขาก็คือนะครับ Paint นะครับ Paint ภาษาอังกฤษ P A I N T Paint นะครับ Paint นะครับซอฟต์แวร์นี้ชื่อว่า Paint นะครับ ใช้ทำอะไรล่ะนะครับ สำหรับโปรแกรม Paint นะครับใช้สำหรับวาดภาพและตกแต่งรูปภาพนั่นเองนะครับโปรแกรมนี้นะครับ เด็กๆก็น่าจะ ได้เรียนมาแล้วนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งบ้างแล้วนะครับ โปรแกรม Paint สัญลักษณ์ของเขาก็คือรูปพู่กันและรูปจานสีนะครับและรูปจานสีนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรม Paint นะครับ ต่อไปนะครับอ่านี่นะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Paint อ่า เวลาเราเข้าโปรแกรม Paint เราก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีแผ่นกระดาษแล้วก็จะมีเครื่องมือมีพู่กันมีจานสีมีเมนูให้เลือกต่างๆบนหัว กระดาษนะครับอันนี้มันก็อันนี้ก็คือรูปร่างลักษณะของโปรแกรม Paint นั่นเองนะครับ มาดูโปรแกรมที่สองซอฟต์แวร์ที่สองบ้างนะครับ เด็กๆเคยเห็นไหมครับรูปตัว W สีน้ำเงินรูปตัว W แล้วก็มีแผ่นกระดาษมีสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า โปรแกรมอะไรครับ อ่าอันนี้ก็คือโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับหน้าที่ของโปรแกรมนี้ทำอะไรล่ะนะครับ หน้าที่ของโปรแกรมนี้ก็ก็คือนะครับ ใช้สำหรับสร้างงานเอกสารนะครับใช้สำหรับสร้างงานเอกสารนั่นเองนะครับภาษาอังกฤษก็ Microsoft Word นะครับ Microsoft Word นะครับอันนี้ก็ชื่อชื่อเรียกภาษาอังกฤษของเขานะครับ โปรแกรมนี้ก็คือใช้สร้างงานเอกสารต่างๆนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น งานสำหรับ ประวัติส่วนตัวที่เราจะต้องพิมพ์ลงไปแล้วเราต้องปริ้นออกมานะครับ เป็นการทำรายงานการพิมพ์ แผ่นพับการพิมพ์ข้อความต่างๆนะครับแล้วก็ปริ้นออกมาอันนี้เขาเรียกว่างานเอกสารนะครับ งานเอกสารนั่นเองนะครับ มาดูโปรแกรมมาดูรูปร่างลักษณะหน้าตาของโปรแกรมนะครับก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแผ่น กระดาษว่างเปล่าสีขาวนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับพิมพ์นะครับพื้นที่สำหรับพิมพ์ข้อความต่างๆนะครับ อ่านี่ก็คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆอ่าต่อไปโปรแกรมนี้นะครับเด็กๆรู้จักไหมครับโปรแกรมนี้นะครับตัว P แล้วเป็นมีรูปแผ่นกระดาษสีส้มๆนะครับสีส้มๆเนี่ยเขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรครับ อ่าอันนี้นะครับชื่อเรียกของเขาก็คือ Microsoft PowerPoint นะครับ Microsoft PowerPoint นะครับ โปรแกรมนี้มีหน้าที่ทำอะไรล่ะนะครับ โปรแกรมนี้นะครับหน้าที่ของเขาก็คือใช้สำหรับ สร้างงานนำเสนอนะครับใช้สำหรับสร้างงานนำเสนอนะครับ ที่ที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆนะครับคุณครูก็ใช้โปรแกรม PowerPoint ในการทำนะครับแล้วก็นำมาสอนเด็กๆนะครับแล้วก็นำมาตกแต่งแล้วก็ เรียบเรียงนะครับให้เข้าใจได้ง่ายนะครับคุณครูก็ใช้โปรแกรม PowerPoint ในการ ทำนั่นเองนะครับ นอกจากการเรียนการสอนแล้วโปรแกรม PowerPoint ก็ยังจะใช้ได้หลายรูปแบบเลยนะครับ อาอาจจะนำไปใช้สำหรับนำเสนอนะครับนำเสนอ การขายต่างๆให้ดูน่าสนใจนะครับนำเสนอประวัติส่วนตัวตัวเองนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับโปรแกรม PowerPoint ที่เราใช้นะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างลักษณะนะครับ หน้าตาของโปรแกรม PowerPoint นะครับ เมื่อที่เราเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราจะก็จะเห็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นว่างเปล่าเหมือนกันนะครับเราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้ ตกแต่งได้นะครับ แล้วนำขึ้นไปโชว์ให้ผู้อื่นดูได้นะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรม PowerPoint นะครับ อ่านะครับ นักเรียนคิดว่าเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับที่นักเรียนเคยเล่นนะครับ หรือการ์ตูนที่ครูเคยเปิดให้นักเรียนดูเนี่ยนะครับ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องอาศัยโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะครับ เฉพาะในการแสดงผลออกมาทางหน้าจอนะครับ เราก็ต้องอาศัยโปรแกรมนะครับในการแสดงผลออกมาทางหน้าจอเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ แต่เราไม่มีซอฟต์แวร์นะครับ เราอยากจะเล่นเกมนะครับผ่อนคลายนะครับ ถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์เกมนะครับ ถ้าเราไม่ลงไว้นะครับ เราก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับ หรือเราอยากจะดูหนังการ์ตูนนะครับ ดูภาพยนตร์ดูหนังนะครับ แต่เราไม่มีซอฟต์แวร์รองรับนะครับในการเปิดนะครับ เราก็จะไม่สามารถดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะจำเป็นนะครับในการใช้เปิดนะครับ ในการใช้เปิดนั่นเองนะครับสรุปนะครับ สรุปจากความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ สรุปได้ว่าโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่นักเรียนรู้จักนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมเนี่ยแต่เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับอ่าคราวนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เด็กๆมาดูใบงานนะครับ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใบงานนะครับ คุณครูก็จะมีคำสั่งว่านะครับ ให้นักเรียนนะครับ ศึกษารูปภาพนะครับ ศึกษารูปภาพซอฟต์แวร์ที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็อ่านข้อความในช่องนะครับที่กำหนดให้นะครับสามนะครับสามช่องนี้นะครับ อ่านข้อความแล้วก็ศึกษานะครับ แล้วก็นำไปเขียนลงไปในรูปซอฟต์แวร์ที่ครูกำหนดให้สามรูปนี้นะครับ เด็กๆก็อ่านก่อนนะครับ เด็กๆก็อ่านก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ย เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ซอฟต์แวร์รูปนี้นะครับ มันเป็นรูปอะไรนะครับเนี่ยรูปจานสีกับพู่กันนะครับ รูปจานสีกับพู่กันนะครับเรารู้เราก็ยังเรารู้หรือยังครับว่ามันคือโปรแกรมอะไรซอฟต์แวร์อะไรครับถ้ายังไม่รู้นะครับ เราก็มาอ่านดูในช่องนี้นะครับ เด็กๆก็อ่านดูก่อนเลยนะครับอันช่องที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ใช้สำหรับอะไรล่ะ ใช้สำหรับสร้างงานนำเสนอใช่ไหมรูปแรกอ่าถ้าไม่ใช่ก็เด็กๆก็ไม่ต้องนำมาเขียนลงในช่องว่างที่ครูเว้นไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับกรอบสี่เหลี่ยม ช่องที่สองนะครับ เขาบอกว่า โปรแกรม Paint นะครับภาษาอังกฤษ P A I N T นะครับโปรแกรม Paint ใช้ในการวาดภาพนะครับใช้ในการวาดภาพใช่ไหมครับ รูปแรกนะครับ อ่านะครับถ้า นักเรียนคิดว่ารูปแรกใช้ใช่โปรแกรม Power ใช้โปรแกรม Paint นะครับ นักเรียนก็นำในช่องสี่เหลี่ยมนะครับนำมาเขียนนะครับนำมาเขียนในข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนก็ตอบไปเลยนะครับข้อหนึ่งตอบนะครับ โปรแกรม Paint นะครับภาษาอังกฤษด้วยนะครับภาษาอังกฤษด้วย P A I N T นะครับ ใช้ในการวาดภาพนะครับนี่นะครับก็เอา อันที่สองมาเขียนลงใน ข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับ อีกสองข้อเด็กๆก็ ทำเองนะครับเด็กๆก็ทำเองนะครับ อ่านะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ในการเรียนนะครับรายวิชานะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับคุณครูก็ ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับครับคุณครูก็ขอสวัสดีครับ